เนี่ยน้องก็เลยบอกว่าพี่ต๊อดเอาไงพี่พวกมันอยู่ตีลิงแลบเยอะ ผมก็เลยบอกว่า
อ๋อ ก็คือสงสัยว่าทำไมถึงรู้ว่าจะมาที่ตี
ใช่ครับมันมีเรื่องของผมด้วยกับของหลุย
ขอไหว้ลิงแป๊บเดี๋ยวตามไป
ได้ครับ แต่มันนะไอที่เราวอลขนาดเรามันมาตั้ง30กว่าคนนั่นน่ะเกือบ40อ่ะ เราแม่งมาแบบหลักสิบหลักอะไรแม่งมันตายเป็นว่าเล่นเลยเนาะ อย่างมันอะ
บนหลังคาเหรอพี่
ใช่บนหลังคา ก็อย่างว่าแหละ40 40มันเลยไม่ไหวมันกึ่มเลย
ไม่เล่นพี่แม่งมาเจอผมเฉยเลยพี่ตอดผมอยู่ข้างล่าง
มึงโกไหมล่ะตอนนั้นอะ
ไม่ได้โก
ไม่มึงฟังกูนะก็กูโกกูมากับมึง
ไม่ฉีดก็เตรียมเป็นเจ้าชายนิทรา
ผมโดนเดี๋ยวมันไม่กล้าขึ้นไปเดี๋
ยมันไม่กล้าขึ้นมากูบอกแล้วกูขึ้นมากูแจ้งเลยนะ ฮะเดี๋ยวค่อยมาบ้านค่อย
พี่มาลีเป็นคนประเทศอะไรครับให้ผมเดาพี่น่าจะเป็นเด่นมาก
เราไม่เห็นมันเกิดมันโง่มันขึ้นมา
ซูที99ขอบคุณครับ มันก็เลยไม่ขึ้นมาไง
ใช่ถ้าเราพูดดักมันไม่ขึ้น
มีน้ำโหใส่ด้วยนะน้อง นี่ต้องให้พวกพี่
อยู่กันเต็มเลยนะแอดมิน
แล้วเขาทำน้ำเสียงไง
น่าจะไม่ได้เพราะว่ามัน
พี่
แต่มันก็เข้าข่ายช่วยเหลือนี่
จ่ายตังค์อ่ะมันโดน
ผมถามเลยครับว่ากรณีผมเมื่อวานจำได้ใช่ไหมครับ ไอ้ข้อมูลเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีคนบอกเขาใช่ไหมมันไม่เข้าข่ายแบบมั่ว story หรอครับ เขาบอกเขาได้ข้อมูลมาจากข้างในเมืองอ่ะ
ก็คือมีคนนอกบอกก็คือสล็อตที่41
ใช่ใช่
ถ้าผมทำอย่างนั้นได้ผมมีสายทั้งเมืองเลยนะ ยิ่งกับสายเคเบิลอ่ะเคยเห็นเสาไฟฟ้าไหมสายยุ่งๆเลย
อันนี้เราจะแจ้งเรื่องอะไรนะ
ก็เรื่องที่ผม ให้โอเวอร์เลไปดูครับว่าเข้าข่ายแบบไอ้นี่หรือเปล่าที่เขามาดักผมที่ท่าเรือแล้วพี่บอกว่า
ไม่เราแจ้งแค่ว่าเราจะแจ้งเขาว่าเขาขายเรื่องแบบเขารู้ได้ไงถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่อย่างที่เราแจ้งมาผมก็ตรวจสอบว่าเขารู้ได้ไงหรือรู้จักข้างนอกหรือเปล่า
ไม่สกอตตี้ต้องบอกว่าแจ้งเรื่องคนที่ช่วยเหลือ
ใช่
อันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องคนที่ช่วยเหลือครับ
ถ้าแจ้งเรื่องช่วยเหลือ ticket เลยครับ แล้วก็พิมพ์มาเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่ง
เขาก็จะดูว่าใครช่วยเหลือแค่นั้น
แล้วคุณไข่ครับของผมเป็น
เนี่ยมันง่ายจังเลยเห็นไหม
หรือไม่ใช่
ว่ามึงใช้ประโยคผิด
จริงเองอาจจะใช้คำพูดที่เรียบเรียงเขาผิดไปน้อง
มึงฟังพี่บ๊อบดีจีดีกว่า
ฟัง
อันนี้ใช่คุณไข่
ความไม่แตก
ไม่ใช่น้องไม่ใช่
เป็นไงบ้างครับเรื่องของผมอะครับ
เรื่องของที่ตอนทำอะไรอ่ะ
เอ้าที่ผม แจ้งอะครับ
ตอนตีไม่สำคัญไงถูก
ไม่ใช่มันมีหลาย
ไม่ใช่
เคสค่ะของ BBC กับ JK อ่ะ
ไอเรื่องไอ SMD ไง
MD อะครับ
อ๋อ
เอายังไงครับ
แล้วก็ไม่ได้ผมคนเดียวนะบอกหลุยด้วยนะ ผม
เอายังไงนะครับ
3 วันแล้วเนี่ย
ส่งมาแล้วไม่มีปัญหา
ตะวัน
เขาบอก
เขาบอกว่าตะวันอารมณ์เสียด้วยนี่ยังไงนี่ตะวัน
อารมณ์เสียยังไงเอ่ย
เห็นบอกว่า
ไม่ผมลงไปอธิบายผมเมื่อวานเนี้ย
เสียง
ผมไปอธิบายว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหนถูกไหม
เสียงแข็งหรือเปล่าเขาบอกเสียงแข็งนะ
เออก็อภาพรอ่ะอารมณ์เสีย
แล้วของผมมัน
ไม่ใช่
กี่วันเหรอครับของใคร
นั่นมันเพลงอะไร
เข้าใจ
อะไรนะคะ
ของต๊อดกี่วันนะครับ
มาตรงนี้หน่อย
ว่าแต่มันร้องเพลงอะไรนะร้องไงนะอารมณ์เสีย
ไม่แล้ว
ประมาณกี่วันเหรอครับของผมอะ
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
มันไม่ได้เชิงว่ากี่วันหรอกค่ะเพราะว่า
อารมณ์เสีย
มันต้องไล่ตั้งแต่เคสแรกของที่ BBC แจ้งไว้ด้วยแหละ เพราะว่าไข่ทำของเคสพี่ที่แจ้งตีไอ้ที่งัดร้านอ่ะไข่โป๊มันจะมีประเด็นไง แต่ไข่อะเรียกเขามาถามไว้ก่อนได้ แต่อาจจะตัดสินช้าหน่อย
ได้ครับ
ใช่
ไม่กี่วันนะครับ ประมาณโดยประมาณกี่วัน
ที่เขามาแจ้งผมก็คือเขาแจ้งว่า
ประมาณเหรอ
คนเขารู้ได้ไง
เพราะว่า
น่าจะต้องเคสของเคส
ได้ครับ
ที่แจ้ง
คือจะเป็นเรื่องนั้นครับ
ไว้ก่อน เพราะว่า
เขาไม่ได้แจ้ง
BBC แจ้งไว้ตั้งแต่เล่น20ใบรอบนู้นไง
อ๋อรอบนู้นได้ครับได้ครับ มันมีของหลุยด้วย
มันไล่ตรงนั้นไปอะเรื่องที่พี่ตอดแจ้งตัว
ใช่
อะไรนะที่บอกหลุย
แต่เมื่อวานผมไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ
ใช่
มีทั้งหมด
ก็ต้องไล่ไปค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
ตามของเมื่อวานเลยครับหลักฐานของเราเดี๋ยวผม
ใช่ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่า
ไม่เกินวันที่ 5นี่ทันไหมครับ
อะไรกับเขายังไง
อาจจะทันนะคะ แต่ต้องดูนะ อาจจะทันนะ มันก็คงไม่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งค่ะ
โอเคครับ แล้วเรื่องใหม่สดๆร้อนๆมันนี่หน่อยได้ไหมครับ คือมันมีเรื่องใหม่สดๆร้อนๆคือผมอะเข้าเมืองกันมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมมาคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าผมก็ไม่อะไรบางทีผมก็ปล่อยผ่านไงแต่อันเนี้ยมันคือน้องๆอะถามว่าพี่รวมไหนเข้ามาก็คือยังไม่มีใครเจอพวก BBC เลยนะครับ คือ BB แล้วทีเนี้ยมันมีคนน้องอะเข้าบ้านคนนึงอยู่ในบ้านคนนึงก็บอก BBC เต็มบ้านเลย แต่พวกผมอะไม่ได้อยู่ในบ้าน หลังจากนั้นน้องคนนั้นโดนปุ๊บผมก็เลยบอกว่างั้นเราไปรวมตีลิงแลบอะไรนั่นนะครับ
ค่ะ
พอผมกำลังขับไปเนาะผมอยู่บนเขา ไปเจอเขาจอดซ่อมนะครับ ลงรถกำลังซ่อมอยู่ตรงถนนทางเลี้ยวไปทางตีลิง ผมก็เอะใจแล้วว่าแบบเฮ้ยมึงมาดักอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อะไรนะรอบเนี้ย ผมก็เลยขับหนี แล้วทีเนี้ยน้องก็เลยบอกว่าพี่ต๊อดเอาไงพี่พวกมันอยู่ตีลิงแลบเยอะ ผมก็เลยบอกว่า
อ๋อ ก็คือสงสัยว่าทำไมถึงรู้ว่าจะมาที่ตี
ใช่ครับ
อ๋อ
หลัง
อันนี้ไข่
แล้วทีเนี้ย
พี่แจ้งได้นะ
หลังจากคุณมานี่หน่อยได้ไหมครับ
ไปเลยเมื่อวานเนี้ย
มันดังใช่ไหม
หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ออกจากตีลิงแลบก็คือห่างจากเขาแล้วครับเขาไม่เห็นพวกผม เขาไม่เห็นผมดีกว่า ผมก็ไปกับน้องเนาะ ครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็น้องก็ถามว่า แล้วพี่ต๊อดจะไปรวมไหนครับผมก็เลยบอกว่า งั้นไปสนามบินสนามบินล่าง โอเคครับน้องๆก็โอเคเนาะ พอขับไปปุ๊บ ตรงสนามบินล่างไม่มีใครอยู่เลยนะครับผมขับมาทางปกติเลยไม่มีใครอยู่เลย ฮะพอทีเนี้ยแฟรงค์ขับมาถึงปุ๊บกำลังจะเข้ามาพี่ แม่งมาอย่างเยอะเลยสนามบินล่าง โอ้ผมก็เลยบอกโอ้ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
อ๋อก็คือมีตรงแลบมาตรง สนามบินล่างอย่าง
อ่าใช่ครับ
นี้ใช่ไหมก็เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าแบบดู
ใช่ครับมันบังเอิญเกินอ่ะ
stream หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
อ่าใช่ครับแล้วก็มาพอมาสนามบินล่างผมก็แบบว่า จอดอยู่ไอ้ตรงที่แบบที่หนึ่งดีกว่าครับกำลังจะซ่อมรถ ขี่เข้ามาจ่อยิงเลย
อือฮึ
ประมาณนั้นครับ
อันเนี้ยค่ะรบกวนพี่ต๊อดช่วยตัดให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะฮัลโหลครับ
ได้ได้ครับได้ได้
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นสงสัยอะไรเงี้ย
ได้ครับผมอะ
ทางนายกอ่ะจะได้รีบไปขอ overlay หรือว่าขอหลักฐานจากทางฝั่งนู้นได้ทันด้วยอันเนี้ยถ้าสงสัยรีบส่งมาเลย
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
พี่หญิงครับ
ได้นะครับ
คะ
เกาะลอยฟ้านี้คืออะไรเหรอครับพอดีผมไม่เข้ามา
เกาะลอยฟ้าเหรอคะ
เฮ้ย
มันไปยังไง
ไม่เห็นผัวเมียเขาคุยกันอยู่เหรอวะ
มันไปตรงนู้นค่ะ NPC ที่อยู่นั่นน่ะเห็นไหม NPC ที่อยู่ตรงชิดกำแพง
แล้วและพวกแร่พวกอะไรพวกนี้อะครับ
น้อง
เราต้องไปหาดูว่าเขาใช้ทำอะไรเราต้องไปติดดูในเมืองหรือดูตามโต๊ะ
นี่ น้องชายอยากรู้น้องชายถามไอ้นั่นน่ะไอ้หัวลูกนั่นน่ะเขาก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันลองไปถามดูเขาตอบได้หมดเลย
ต้องไปหาผู้เล่น
คนไหนนะครับ
หัวเด็ก JK ครับลองถามได้เลยเขา
ผมไม่กล้า
เออบอกพี่บอกก็ได้ไป
แต่อันนี้พี่เป็นนายกไงเราต้องไปเรียนรู้เอาเองก่อนในเมืองหรือถามผู้เล่น
อ๋อครับ แล้วพี่รู้ไหมพี่คนเนี้ย
พรุ่งนี้มึง
ผม
อะไรนะน้อง
รอได้เลย ไอมาลีมึงไปด่าพี่กัน
อะไรนะครับ
ทำไงบ้างอะครับพี่แล้วถ้าเกาะลอยฟ้ามันได้อะไรบ้างอะครับพี่
ว่าขายบะหมี่นอกรีตเขาตามล่าตัวมึงอยู่
น้องน้องมานี่เดี๋ยวพี่บอก
มาลีโอรี
ไปก่อนได้ไหมมึงไม่เห็นนะพี่กำลังจีบกันอยู่
ไม่
โดนกระทืบนะกูเอามึงตรงนี้เลยนะ
ผม
บอกไปก่อน
ก็เพิ่งเข้ามาผมไม่รู้พี่
เอามึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมกูถาม เฮ้ยเฮีย เออครับบอกไปแล้วครับว่ากอดลอยฟ้าอยู่นั้น
อ๋อโอเคค่ะ ส่วนของสงสัยอ่ะไข่ ทางนายกอะไม่มีปัญหาคือสามารถแจ้งได้
อ่าได้ได้ครับ
แจ้งได้เลยเพราะว่าหรือก็เขียนรายละเอียดให้นายกหน่อย
ใช่ครับ
ว่า ส่วนไหนเพราะว่าเดี๋ยวนายกจะได้ไปขอจากฝั่งนู้น
เพราะว่าที่ผมสงสัยคือ น้องอ่ะไม่มีใครโดนมันตามมาเลยนะครับผมถามแล้วนะว่ามีใครเอามันมาไหมสนามบินล่างไม่มีใครมีเลยมีผมถึงคนแรกต่อไปก็แฟรงค์ถึงปุ๊บแฟรงค์ก็บอกโหพี่มันอยู่เต็มเลยเนี่ยหน้าทางเข้า
อือฮึ
แล้วน้องในวอก็ถามว่าเอาไงนี่พี่ต๊อดผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่แล้ว ผมก็เลยไปแอบอยู่ตรงนึงแล้วก็ลงไปจอดซ่อมแม่งขับมายิงเลย อย่างเงี้ยผมก็เลยว่าโอ้โห
อ๋อ
ไม่ใช่ละผมก็เลยอยากลองให้ตรวจสอบ
เพราะว่าจุดที่หนึ่งที่พี่ตอนเล่าก็คือเรื่องของตรง
ตีลิงแลบ
นี้ใช่ไหม
ครับไปเจอเขาก็ซ่อมรถอยู่
ตีลิงแลบ อ่าฮะ
สองคนตรงหน้าทางเลี้ยวเข้านะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยหักขวาออกไปเลย แล้วก็คุยกับคน
คิดว่าเขาไม่ได้เจอแน่ๆเลยถูกต้อง
ใช่ครับเขาไม่ตามผมหันหลังดูตลอด
ไม่ อ่า
แล้วทีนี้น้องก็ถามว่าเอาไงต่อพี่ต๊อดผมก็เลยบอกว่าไปสนามบินล่างดีกว่า
อือฮึ
ผมก็ไปถึงคนแรก ใช่คำประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมส่งให้
โอเค
แฟงแฟงแฟง
ครับพี่
ตัดตอนที่ไปหนามบินล่างให้หน่อยดิปิดก่อนปิดก่อนไอ้ที่พี่ไปหนามบินล่างไอ้ตอนแรกอ่ะไอ้ตรงที่นี่เลยตีลิงแลบเฮ้ยมึงเอายังไง
ผมขอถามหน่อยเถอะโอ้ผมไม่รู้ว่าผมอยากได้อะ
อ่ะจะถามอะไรน้อง
โอ้มันก่อลอยฟ้ามันได้อะไรบ้างครับพี่
ได้แร่สีแร่ฟ้าเอาไว้ขึ้นปืน
แล้วมันไปตรงไหนอะครับพี่
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยทางเนี่ยซีเฮดหลักเนี่ย
อ่ะอันนั้น AFK พี่เอ้ย
เออพี่
ตรงไหนครับพี่
โน่นโน่นตัวตลกสีเขียวโน่นเห็นป่ะนั่นน่ะ
เออนู่นนู่น
เออโทษทีน้อง
ไปเลยไปเลยน้องไปเลย
มันจะเข้าเลยเหรอครับพี่
เนี่ย
กดลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนลองกด
ไอ้เรื่องนี้ไม่จบไอ้เรื่องนี้ไม่จบ
ดูก่อน
เออเข้าเลย
พี่ถ้าสมมติว่าออกอะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปมันจะมีบอกป้าย
พุ่งกินคนของรีซอร์
ลองขึ้นไป
ครับครับ
อืม
ขอให้แม่งตกตายสัตว์
สาธุ
แม่งมีอาการใส่ผมด้วยนะผมบอกผมคุยอยู่เรียกมาคุยบอกเฮ้ยมึงจะอะไรของมึงวะมึงเป็นผู้เล่นใหม่บอกให้ไปถามนู่นน่ะคนเจผมไม่กล้า
เดี๋ยวมันจะวิ่งกลับมาว่าคุณแจครับยังไงเชื่อไหม
ให้ดู
เดี๋ยวตาม
แล้วพี่จะอารมณ์เสียอะไรใส่ผมเนี่ยบอกเนี่ยรีซอร์ต้องให้เจ้าตัวมาแจ้ง เขาบอกว่า
มาแล้วมันมาแล้วพี่
ว่าแล้วอ่ะมาคิด